วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ โดยพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคค่ะ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ